สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมมีน้ำหอมอีกตัวหนึ่งของ Souvenirs Parfum จะมารีวิวให้ทุกคนที่ชมกันนะครับผมซึ่งถ้าคุณสังเกตคลิปของผมช่วงนี้มันน่าจะมีคลิปของ SOUVENIRS Parfum ออกมาแทบจะทุกกลิ่นนะครับเพื่อที่จะให้ครบทั้งหมด 3 กลิ่นที่เขาให้เรามานะครับผมวันนี้ถึงคิวกับน้ำหอมตัวไหนเราลองมาทายกันจากเสื้อผ้าผมดูครับผม
What?
มีความแบบฟ้าๆแล้วก็มีจุดสีส้มๆแบบนี้ผมจะนึกถึงความเป็นแบบว่าท้องฟ้าอะไรเงี้ยครับผมซึ่งน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวของ Souvenirs Parfum วันนี้ก็คือตัวนี้ครับ Souvenirs Parfum Starry Night ครับผมสำหรับ Starry Night นะครับผมตัวนี้จริงๆเขามี inspiration มาจาก Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme นะครับเป็นน้ำหอมตัวดังของ Yves Saint Laurent ซึ่งถามว่าผมเคยดมน้ำหอมตัวนั้นไหมผมบอกเลยตามตรงว่าเคยดมอยู่ครั้งหนึ่งที่ร้านนะครับผมที่ผมไปซื้อน้ำหอมประจำแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบกลิ่นนั้นคุณผมรู้สึกเฉยๆดมมาแล้วก็เหมือนกับน้ำหอมผู้ชายทั่วไปอาจจะดูแรงนะครับแต่ว่าผมเคยฟังจากน้องเจมส์ซิดนะครับผมถ้าคุณอยากรู้ว่าน้ำหอมตัวนี้มีการเปรียบเทียบกับ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme แบบจริงๆจังๆอ่ะคุณสามารถไปดูในช่องน้องเจมส์ซิดได้แต่น้องบอกว่า Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme นะครับผมใน batch หลังๆคือรุ่นที่ผลิตหลังๆอ่ะคือหลายๆคนนะครับผมจากทั่วทุกมุมโลกคือแบบทั้งโลกอ่ะเขาบอกว่ากลิ่นมันไม่เหมือนเดิมกลิ่นล็อตแรกๆหอมกว่าในปี 2011 ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมกลิ่นตอนนั้นอ่ะจะดีกว่ากลิ่นนี้นะครับผมซึ่ง Souvenirs Parfum เนี่ย Starry Night เนี่ยเขาได้ทำกลิ่นที่มีความคล้ายกับกลิ่นนั้นซึ่งกลิ่นจะเป็นยังไงถ้าดูการเปรียบเทียบให้แนะนำให้ไปดูน้องเจมส์แต่ถ้าให้ดูความรู้สึกของกลิ่นนี้เพียวๆให้มาดูที่ผมนะครับผมโอเคผมจะใช้ Souvenirs Parfum Starry Night นะครับผมที่แขนด้านซ้ายของผมนะครับ1 2 3อ๋อเดี๋ยวผมลืมบอกไปครับสำหรับราคานะครับผม 30 ml 690 บาทและ 50 ml นะครับผม 990 บาทน้ำหอมกลิ่นนี้ราคาน่ารักจับต้องได้นะครับผม โอเค top note เปิดมานะครับผม ผมรู้สึกถึงความเป็นกลิ่นที่มีความเป็น spice เล็กๆครับผมเป็นกลิ่นที่มีความออกแนวแบบกระวานประมาณนะครับผมดมแล้วคุณจะรู้สึกถึงกลิ่นที่มีความสีเขียวเขียวเข้มๆหน่อยมีความ green แล้วพอมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะนะครับผมกลิ่นเขาจะเริ่มมีความนุ่มขึ้นสุขุมขึ้นนะครับซึ่งผมได้กลิ่นของเบอร์กามอตสำหรับน้ำหอมตัวนี้แต่เบอร์กามอตของเขาอ่ะ เป็นเบอร์กามอตที่มาเสริมทับให้กลิ่นนี้มีความสดชื่นมากขึ้นแต่ไม่ใช่ความสดชื่นที่แบบซาบซ่านะครับผมมันจะไม่ได้เหมือนกับกลิ่น Morning Green Grass ที่ตอนแรกออกมาแล้วคุณจะรู้สึกถึงความแบบมีความสดชื่นแบบนั้นน่ะมีความ green มีความสดชื่นแต่ตัวเนี้ย เขาจะมาแบบสุขุมนุ่มลึกตั้งแต่แรกเลยนะครับผมดังนั้นสำหรับ Starry Night นะครับผมกลิ่นเขาจะไม่ได้มีความแบบว่าพุ่งชนแบบนี้คือกลิ่นมันจะไม่ได้พุ่งชนแบบ Lingerie Rose and Musk Exclusive นะครับผมอันนั้นจะเป็นกลิ่นที่มีความพุ่งชนเป็นกลิ่นที่ตีขึ้นมาให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่นสุขุมนุ่มลึกของคนที่ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ครับพออยู่บนร่างกายเราไปเรื่อยๆอ่ะจากกลิ่นที่มันมีความเขียวกลิ่นที่มีความเป็นสมุนไพรกลิ่นที่มีความแบบ แอบรู้สึกเผ็ดเล็กๆของเขาอ่ะเขาจะเพิ่มความหวานขึ้นมาครับผม กลิ่นหวานๆของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นลาเวนเดอร์กลั้วขึ้นมาหลายๆคนจะเข้าใจว่าลาเวนเดอร์เนี่ยบางทีไปอยู่ที่น้ำหอมจะทำให้น้ำหอมมีกลิ่นพิเศษของเขาใช่ไหมครับผมมีกลิ่นที่แบบว่าถ้าเป็นลาเวนเดอร์มาไม่ดีอะลาเวนเดอร์จะโดดเกินไปแล้วบางทีมันจะรู้สึกถึงความมึนๆนิดนึงนะครับในน้ำหอมบางตัวนะแต่สำหรับ Starry Night ของ Souvenirs Parfum นะครับผมลาเวนเดอร์ของเขาอ่ะจะไม่ได้ตีมาเป็นมวลที่รุนแรง จะเป็นลาเวนเดอร์ที่มาเสริมทับให้กลิ่นดูมีความหวานขึ้นมีความเซ็กซี่มากขึ้นมีลูกเล่นในกลิ่นมากขึ้นสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับผมคือตอนแรกของน้ำหอมตัวนี้ครับผมตอนแรกมันออกแนวไปในเชิงสมุนไพรเป็นกลิ่นที่มีความแบบกลิ่น green แต่ก็มากับกลิ่นที่มีความนุ่มๆอ่ะแต่พอมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะหนึ่งอ่ะเขาจะเริ่มเปลี่ยนกลิ่นให้มีกลิ่นที่หวานขึ้นนิดนึงและกลิ่นของความหวานนั่นอ่ะเจือมากับกลิ่นของลาเวนเดอร์ที่กลั้วมาแบบพอดิบพอดีนะครับทำให้กลิ่นช่วงกลางๆอ่ะเขามีความเซ็กซี่มากขึ้นมีความน่าเข้าหามากขึ้น เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกแบบว่าดมแล้วอยากกอดกับทุกคนคือด้วยความที่กลิ่นเขาไม่ใช่กลิ่นที่ความตะโกนแรงมากใช่ไหมด้วยความที่มวลมันอยู่ระหว่างตัวเราเนี้ยถ้าเราฉีดแบบพอดีพอดีนะครับผมถ้าฉีด overspray ฉีดเยอะๆหน่อยก็อาจจะตีเป็นวงกว้างแต่สำหรับผมอะไหล่สองข้างอกหลังเนี้ยกลิ่นเขาจะออกแนวอบอวลรอบตัวเป็นกลิ่นที่ทำให้คนรอบข้างอะครับอยากเข้ามาดมตัวเรามากขึ้นดังนั้นถ้าบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มีความเซ็กซี่ไหมผมรู้สึกว่า ในบรรดาน้ำหอม Souvenirs Parfum ที่ผมเคยดมมานะครับผม Starry Night เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเซ็กซี่และอบอุ่นสุขุมนุ่มลึกมากที่สุดในความอบอุ่นของเขานะครับผมมันเป็นความอบอุ่นที่ไม่ได้มีความรู้สึกร้อนนะทุกคนเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าอยากเข้ามากอดเป็นกลิ่นที่ถามว่ามีความรู้สึกว่าเป็นคนภูมิฐานไหมใช่ครับเป็นน้ำหอมที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามีความภูมิฐานมีความใส่เสื้อสูทหรืออีกในหนึ่งเขาเป็นกลิ่นที่คุณสามารถใส่ไปออกกำลังกายได้ไหมคือเจ้าของแบรนด์เองหรือน้องเจมเองก็บอกว่าเฮ้ยใส่กลิ่นนี้ไปออกกำลังกายได้เหรอแต่สำหรับผมผมลองใช้ไปออกกำลังกายนะครับผมรู้สึกว่า
Uh-oh.
ถ้าฉีดสัก2สเปรย์คุณจะเป็นหนุ่มนักออกกำลังกายที่มีความเซ็กซี่คุณลองจินตนาการถึงว่าคุณใส่เสื้อกล้ามแล้วใช้น้ำหอมตัวนี้2สเปรย์ที่ไหล่2ข้างแล้วกลิ่นมันโชยขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันทำให้คุณเป็นผู้ชายที่มีความเซ็กซี่เป็นคนที่น่าเข้าหาถ้าสมมุติว่าคุณอยากไปตกใครสักคนในยิมนะครับผมคุณสามารถใช้น้ำหอมกลิ่นนี้2สเปรย์ที่ไหล่ได้แต่อย่าใช้มากเกินไปกว่านั้นด้วยความที่แบบว่ามันมีกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันมีเครื่องเทศที่มีความ spicy อย่างกวานอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ถ้าใช้น้ำหอมตัวนี้มากเกินไปแล้วไปเจออากาศร้อนๆก็อาจจะมึนได้ครับแต่ส่วนตัวแล้วนะ2สเปรย์จะไปไหนก็ได้น้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับแทบจะทุกเพศทุกวัยเลยแล้วหลังจากที่มันอยู่บนร่างกายไปถึงโน้ตท้ายๆของมันที่เป็นกลิ่นติดผิวนะครับผม Starry Night อ่ะจะเป็นกลิ่นที่มีความหอมมีความหวานมีความละมุนจากตอนแรกที่เป็นผู้ชายที่มีความแบบว่า เราอาจจะงงกับกลิ่นนิดนึงในตอนแรกเฮ้ยมันจะเป็นโทนน้ำหอมผู้ชายทั่วไปหรือวะไม่ใช่นะครับผมอยู่ไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มมีความสุขุมนุ่มลึกมากขึ้นมีความหวานมากขึ้นและท้ายๆอ่ะคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่มีความแบบน่ารักมีความประนีประนอมเห็นแล้วอยากอยู่ใกล้อยากจะมากอดอยากจะรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนอ่ะอยากจะกอดเขาไว้ทุกๆวันในตอนเช้าหรือถ้าอยู่บนเตียงด้วยกันเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ากิจกรรมบางอย่างบนเตียงอ่ะน้ำหอมตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยครับเป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่เป็นกลิ่นที่มีความยั่วยวนแต่เป็นความยั่วยวนที่ไม่ได้ว่าตะโกนอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นกลิ่นที่มีความยั่วยวนแบบว่าค่อยๆเข้ามาหาผมนะครับผมมีความสุภาพมากพอผมจะกอดคุณไว้ผมจะรักคุณตลอดไปนี่คือกลิ่นของ Starry Night ตัวนี้เลยครับผมน้ำหอมตัวนี้นะครับเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับนักเรียนก็ได้ครับผมแต่เป็นนักเรียนมัธยมปลายนะครับและถ้าคุณเข้ามหาลัยแล้วคุณสามารถเบิ้ลสเปรย์ได้อีกเป็นเพิ่มที่อกแล้วก็หลังได้นะครับผมคุณจะมีความรู้สึกเซ็กซี่คุณจะมีความรู้สึกเป็นผู้ชายอบอุ่นและสุขุมมากขึ้นและยิ่งวัยทำงานนะครับผมน้ำหอมตัวนี้จะไม่ทำร้ายคนรอบข้างของคุณอย่างแน่นอนจะเป็นกลิ่นที่มีความอบอวลอยู่ในมวลที่พอดิบพอดีเป็นกลิ่นที่ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศเงี้ยใช้น้ำหอมตัวนี้คุณจะมีเสน่ห์มากครับผมออกไปคุยงานกับลูกค้าหรือคุยกับเพื่อนที่อยู่ในแผนกเดียวกันหรืออยู่ในที่ทำงานอ่ะคุณจะเป็นคนที่น่าเข้าหาเป็นคนที่มีความน่ารักและเป็นคนที่มีความเซ็กซี่เล็กๆนะครับเป็นน้ำหอมที่เสริมสร้างเสน่ห์ในตัวคุณได้อย่างดีเลยครับสำหรับ Starry Night ครับผมการกระจายตัวอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมมันเป็นการกระจายตัวที่ถ้าคุณฉีดแบบปกติมันจะอยู่ห้อมล้อมตัวคุณไม่ได้แบบกระจายตัวรุนแรงจนเกินไปแล้วก็ความติดทนของน้ำหอมตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าเขาติดทนอยู่ในช่วงระดับ 4-6 ชั่วโมงนะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้และเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ในอากาศร้อนบ้านเราแต่ผมมองว่ายิ่งถ้าอากาศมันเริ่มเย็นขึ้นหรือเป็นช่วงที่มีความฝนตกนะครับผมว่าน้ำหอมตัวนี้จะมีเสน่ห์มากๆเลยอะถ้าสมมติว่าฝนตกลงมาแล้วแบบว่าอยู่ใต้ร่มคันเดียวกันมันจะเป็นน้ำหอมที่มีความโรแมนติกสุดๆดังนั้นน้ำหอมตัวนี้ครับผมคุณสามารถใช้ไปเดทได้อย่างแน่นอนและสามารถใช้ไปงานทางการหรูหราก็ยังได้ครับผมผมก็รู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่มีความใช้งานง่ายมากๆตัวหนึ่งของ SOUVENIRS PARFUM ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้กันด้วยครับผมเราจะได้กลับมาเจอกันอีกใครมีคำถามเกี่ยวกับน้ำหอม Souvenir Parfum กลิ่น Starry Night หรือมีข้อสงสัยอะไรอยากจะคุยกับผมเม้นกันคุยกันเล่นๆก็ได้นะครับผมสัญญาว่าจะมาตอบทุกคนวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย